สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะเอานำสกูตเตอร์สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เป็นโครงเข็นนะครับ มานำเสนอให้ท่านเพื่อนๆทุกคนดูนะครับ ตัวนี้มันเป็นโครงเข็นนะครับ ขาดแค่แบตกับกล่องนะครับ ส่วนรายละเอียดในการตกแต่งนะครับ ก็จะเป็นตามภาพนะครับ จะมีหลักๆก็คือเป็นล้อพันวัตต์นะครับ ยางตัวนี้จะใส่เป็น oversize นะครับ ค่อนข้างใหญ่ครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งเลยครับ ก็จะเป็นดิสเบรกน้ำมันนะครับ โช้คก็เป็นน้ำมันแท้นะครับ ไม่ใช่ตัวหลอกนะครับ เบาะก็จะเป็นทรงนิ่มๆแบบนี้นะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ มือบิดคันเร่งก็จะมีที่บอกโวลต์นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็จะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับ มีมือเบรกด้านขวานะ ด้านด้านขวานะครับ จะเป็นเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าจะเป็นรุ่นสายสลิงนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่สายให้นะครับ โช้คเป็นโช้คน้ำมันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ จานก็จะเป็นร้อย ร้อยสี่สิบห้ามิลนะครับ ส่วนตัวยางตัวนี้จะเป็นคุณภาพดีนะครับ ยางกึ่ง กึ่งวิบากนะครับ ยางค่อนข้างที่จะแข็งนุ่มนะครับ แกนล้อก็จะเป็นแกน แกนอลูมิเนียมกลึงนะครับ มีขาตั้ง ขาตั้งแต่งให้นะครับ โดยรวมก็จะเป็นนี้ จะมีบังโคลนหลังนะครับ บังโคลนหลัง บังโคลนหน้านะครับ แฮนด์ก็เป็นทรงเดิมนะครับ ทรงที่ร้านนิยมนะครับ ภาพโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ล้อหลังก็จะค่อนข้างเต็มหน่อยนะครับ ล้อหน้าก็จะเป็นวิบาก กึ่งวิบากนะครับ เป็น เป็นแบบกึ่งวิบากนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ สามารถดัดได้ครับ ก็ถ้าใครสนใจทรงนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับขาดแค่แบตกับกล่องนะครับ ตัวล้อขนาด พันหนึ่งร้อย วัตต์ อ่า พันวัตต์นะครับ โทษที พันวัตต์ รับแรงดันได้ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบสอง โวลต์ พันวัตต์นะครับ โอเคครับ ก็นำมาให้ชมกันคร่าวๆแค่นี้นะครับ
Find the one you should never give her up.
ถ้าชอบก็กดติดตามเอา ไว้นะ ครับ
I think it's the way life changes when in love, yeah.
ขอบคุณครับ
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.